โอ้ยหนักใจไม่มีแฟนแต่เขาสักทีทั้งๆที่เราก็เป็นคนดีนะเหล้าไม่สูบบุหรี่ก็ไม่กินหนี้สินไม่สร้างหนังโป๊อาจจะดูบ้างนิดหน่อย
นี่มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะครับ นี่ไงครับ เป็นไง ดูภาพช้าอีกครั้งก็ได้นะ โอ้โห นี่มันสวยงามลงตัวจริงๆ นี่มันระดับเทพยังเรียกพี่ได้เลยนะฮะเนี่ย ซึ่งถ้าไม่เห็นกับตาจริงๆ ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าเขาจะสามารถทำแบบนี้ได้ แต่อย่าไปลอกเลียนแบบเด็ดขาด
ผู้หญิงไทยก็เหมือนกาแฟเอสเปรสโซ่เข้มแรงแต่ไม่มีนมขอบคุณครับ
ไม่ชอบผี ไม่ชอบหมี แต่ชอบหี ขอบคุณครับ
ว้ายคำคมบาดใจ
เมื่อกูยิงหัวได้
ว่าน วันนี้วันเกิดพี่ อวยพรให้พี่หน่อยดิ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
สาธุ
That we're meant to be.